สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมี มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง ก็สิอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันกับเด็กๆ พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
อยู่เบิดสุขุสุคน ยายลีก็อยู่พี่น้อง กำลังเตรียมอาหารเที่ยงกันอยู่ แสดงว่าอยู่หลายคนจังซี่ แสดงว่ามีแนวกินแม่นบ่
แม่น
อ้าว ได้หยังกินมื้อนี้
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
ในใส่ข้าวปุ้น อ้าว <laughs> คนที่ไปซื้อแม่นอำมาลาพี่น้องเอ้ย ไปตั้งแต่เช้า บ่าวหมีว่าสิ ตอนแรกว่าสิไปเอง บ่าวหมีว่าคันสิไปมาไวน่ะ สิฝากเพิ่นไป เพราะเพิ่นก็สิไปเมืองคือกัน เพิ่นขี่รถใหญ่ บ่าวหมีเลยบ่ไปเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์ เลยฝากเพิ่นไป เพิ่นว่าเพิ่นสิมาไว ยันเที่ยงแล้วก็ยังบ่เห็นหน้ามาพี่น้องจ๋า ตอนนี้เด็กๆ ก็นั่งรอท่ากินอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันเห็นฮอดข้าวปุ้นอยู่ เพราะว่าเนาะ ทั้งสั่งกะทิ ทั้งลูกชิ้นปลา ทั้งอิหยังน่ะ ทั้งข้าวปุ้น แล้วก็ผักอยู่นำนางเบิด เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวหมีก็สิไปเตรียมทำน้ำยาขนมจีนถ่าก่อนพี่น้องจ๋า หิวแล้วบ่เด็ก
ๆ หิวแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่าวหมีสิไปทำน้ำยาขนมจีนก่อน
เออ อันเดียวนั่นละ
เอากระทะตั้งไฟพี่น้องจ๋า
มันบ่ได้สูงนะแม่เฒ่า
ตามด้วยเนื้อไก่ เนื้อไก่นี่สิตำเอาพี่น้อง บ่ได้บด ถ้าใส่เครื่องบดมันสิละเอียดเนาะ อันนี้ตำพอดีแบบบุบๆ มันนะ มื้อนี้บ่าวหมีก็นำเสนอน้ำยากะทิไก่บ้านพี่น้อง อันนี้ไก่สองตัวนะจ๊ะ เอาแต่เนื้อมันเนาะ น้ำซุปมันก็ต้มหม้อบักใหญ่ ข้าวปุ้น 15 โลพี่น้อง ก็เพื่อทั้งนั้นทั้งนี้ หลายหม่องหลายบ่อน อันนี้เป็นเนื้อปลา เอ้ย บ่แม่น เนื้อไก่บ้าน เนื้อไก่บ้านลงไป ตามด้วยพริกพี่น้อง อันนี้เป็นพริกกระเทียม เฮาต้มพริกเปื่อยแล้วก็มาตำอีกทีหนึ่งพี่น้อง ตำพริกกระเทียม
เบิดสองเกือกเอาขี้เป็ดอุ้มลูก
ใส่กะทิลงไปเพิ่ม ตามด้วยรสดี อันนี้นะเป็นขนมจีนสูตรบ่าวหมีเองพี่น้องจ๋า รสดี แล้วก็ผงอายิโนโมโตะ ผงนัว หนึ่ง สอง สาม โอเค ตามด้วยน้ำตาลพี่น้องจ๋า
เอาก็ได้เกลือ
ใส่น้ำตาล รสดี แล้วก็ผงนัว ใส่กะปิลงไปพี่น้อง สูตรบ่าวหมีเด้ ใส่กะปิ แต่ว่าบ่ใส่น้ำปลาร้าเนาะ ใส่กะปิแทน กะปินี่เฮาสิขั่วใส่ตรงนี้เลย มันก็สิหอมพี่น้อง มันสิบ่เหม็นกลิ่นกะปิเด้ ตอนมันบ่ทันสุกแต่มันก็กลิ่นกะปิอยู่ แต่พอเฮาขั่วออกมาแล้ว มันสิหอม มันบ่มีกลิ่นกะปิเนาะ กะปิลงไปพอประมาณ เพราะว่าน้ำขนมจีนของเฮา 15 กิโลเนาะ บัดมันเดือดมันกะ กะปิมันก็สิเปื่อยละลาย หอมๆ แล้วพี่น้องจ๋า พอบ่าวหมีใส่กะปิลงไปมันก็สิเป็นสีนี่พี่น้อง มันสิบ่สีแดงเข้มเด้ มันสิสีออกสีน้ำตาลเนาะเนี่ย เนาะ ตามด้วยใบมะกรูดโรยลงไป หอมๆ ใบมะกรูดก็บ่ได้ซอยสีกพี่น้อง เที่ยงแล้ว อำมาลาเพิ่นก็มาฮอด เดือดแล้ว ตอนนี้ยังบ่ทันได้เป็นตากินดอกพี่น้อง พูดเลย เอาพอลงหม้อน้ำต้ม สีสันมันจังสิออกแล้วก็เป็นตากินพี่น้อง หอมหอม หอมกะปิ พอขั่วแล้วมันสิกลิ่นหอม อันนี้เป็นสูตรของบ่าวหมีนะพี่น้อง หลายคนหลายคนบอกว่า เออ คือบ่ใส่นั่นแน่ ใส่นี่แน่ บ่รู้เนาะพี่น้อง มันบ่าวหมีก็เคยเฮ็ดแบบนี้นะ ที่ผ่านมาก็เคยเฮ็ดหลายแบบหลายสูตรอยู่ แต่พอมาเฮ็ดจังซี่น่ะ บ่าวหมีว่ามันแซ่บก็เลยโอเคเนาะ แต่ละสูตรบ่าวหมีสิบ่ใส่ปลาร้า แต่ว่าน้ำขนมจีนของลาวแท้ๆ เขาใส่น้ำปลาร้าพี่น้องจ๋า สิใส่น้ำปลาร้าเนาะ และสิบ่มีการใส่กระชายหรือใส่อย่างอื่น แต่อันนี้บ่าวหมีก็สิดัดแปลงมา เปลี่ยนจากปลาร้ามาใส่กะปิพี่น้อง มันนัวเด้ นัว ใส่กะปิแทนปลาร้า กะปิกะขอบคุณอันผู้ใดเอามาลามาจากกรุงเทพฯ นะ กะปิมาจากกรุงเทพฯ ผู้ใดพี่น้อง อันเพิ่นส่งมาให้อำมาลาสองรอบแล้ว รอบสุดท้ายนี่ก็สองกระปุกบักใหญ่ อันรอบก่อนน่ะก็สองกระปุกพี่น้อง นี่กะปิอย่างดีพี่น้องจ๋า กระปุกหนึ่งกระปุกบักใหญ่ๆ นี่ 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 กระปุกน้อยๆ อยู่บ้านบ่าวหมีกะเท่าไหร่วะ เขาขายได้บ่ซาว เออ ของอ้ายสาคร เพิ่นเคยส่งมาหลายเทื่ออยู่เนาะ
เบิดละฝากมาอีกเด้อเด้อ
เอา <laughs> เพิ่นส่งกะปิมาให้ ส่วนใหญ่บ่ได้เอามาเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เวลาบ่าวหมีทำน้ำยาขนมจีนบ่าวหมีใส่เนาะ หรือว่ากินอันขนมจีนน่ะ เขาสิเอาพริกคุยกับกะปิแหม แต่อย่างอื่นก็บ่ค่อยได้ใส่ หรือว่าอามาลาสิเฮ็ดน้ำพริกกะปิเนาะ ก็นานๆที แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่คั่วให้มันแห้งดอก แค่นี้พอ เดี๋ยวก็สิเอาลงหม้อน้ำซุปมันต่อพี่น้องจ๋า หอมๆ เนื้อไก่เน้นๆ นะจ๊ะ ว้าว โพดแล้วพี่น้องจ๋า นี่สิเป็นหม้อน้ำซุป เดี๋ยวบ่าวหมีอันก็สิเอาตัวที่คั่วนี่ตักลงไปพี่น้อง เนื้อไก่เน้นๆ นะจ๊ะ น้ำยากะทิไก่บ้านพี่น้องจ๋า ส่วนใหญ่ทางลาวเนี่ยจะมีแต่น้ำยากะทิไก่บ้าน น้ำยากะทิปลา น้ำยากะทิไก่ แต่บ่มีน้ำยาป่า น้ำยานั่นนี่ หลากหลายคือทางไทยเพิ่นพี่น้อง พอเอาลงไปปุ๊บ มันก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาทันที ส่วนใหญ่อยู่ในครอบครัวบ่าวหมีหรือว่าบ้านบ่าวหมีเองก็หลักๆ แล้วก็มีแต่บ่าวหมีส่วนใหญ่เป็นคนเฮ็ดเนาะ แต่ก็บ่ได้กินบ่อยดอกพี่น้อง นานๆ ที เดือนละเทื่อ 2 เดือนเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกินแต่เฮิงแล้วใจแหละ บ่แม่นฮอด 2 เดือนแล้วบ่ตั้งแต่
แต่เกี่ยวข้าว
แม่นบ่ เกี่ยวข้าวคือยังบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อ ดำนาแล้วบ่
กะแต่แรกๆ มันจะเอามาแต่งานหยัง
อันนั้นเอามาแต่งานบ่
เออ
เฮ็ดกินตั้งแต่ดำนาแล้วพุ้น
เออ ตัวเฮ็ดกินเองนะตั้งแต่ดำนาแล้ว
อันนี้ก็มาเฮ็ดอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า พอดีมีโอกาสพี่น้อง อันมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ เด็กๆ อยู่พอดี อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก็เลยเฮ็ด ถ้าเฮ็ดวันทั่วไปก็เดี๋ยวสิเด็กๆ บ่ค่อยได้กินนำ เริ่มมีสีสันแล้วพี่น้อง น้ำยากะทิไก่บ้านพี่น้องจ๋า เห็นบ่ เนื้อไก่เน้นๆ เด้อ เริ่มแดงเริ่มมีสีสันแล้ว แต่มื้อนี้บ่มีตีนไก่พี่น้อง แต่บ่าวหมีสิเป็นใส่ลูกชิ้นปลาแทนเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นปลาเนาะ ใส่แทน ถ้าสิให้แซ่บอันนี้ต้องมีตีนไก่แล้วก็ใส่เลือดไก่พร้อมแซ่บ อันนี้บ่าวหมีใส่เป็นลูกชิ้นปลาเนาะ อันไก่นี่ก็สองโตพุ้นเด้อ โตบักใหญ่หนึ่ง ไอ้โตหนึ่งอะ โตหนึ่งก็โตกลางพี่น้อง กินกับผักสดเนาะ แซ่บ ขนมจีนผักสด ก็จะเป็นถั่วฝักยาว ผักแตง กะหล่ำ แล้วก็หัวปี แต่ส่วนใหญ่บ่าวหมีมักหัวปีพี่น้อง มักหัวปีกับกะหล่ำ มักถั่วฝักยาว แต่ทางไทยมันสิหลากหลายเด้ มีผักอีตู่ ใบแมงลักเนาะ ผักกาดดองเพิ่นว่า แต่ทางลาวมันบ่เคยกินเด้ อันใบแมงลัก เขาพัดบ่กิน ใบแมงลักก็มีแต่ใส่ต้มใส่แกง โอ้ย เริ่มหอมแล้วพี่น้องจ๋า ขออนุญาตซีมแป๊บหนึ่ง ยังบ่ทันแล้วเด้นี่ ว้าว พี่น้องจ๋า พดแล้ว บ่าวหมีก็จะตามลงไป ลูกชิ้นปลานั่นเองพี่น้องจ๋า ลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นมันต้องใส่ลูกชิ้นอันลูกน้อยๆนะพี่น้อง ลูกชิ้นปลาพอดีคำนะ ส่ำนิ้วก้อยนิ้วก้อยอะเนาะ มันจะพอดีคำ อันนี้เป็นลูกชิ้นใหญ่ผ่าสี่เสียง เดี๋ยวทำเสร็จก็จะโทรให้คนนู้นคนนี้มาเอาพี่น้อง แบ่งกันกิน 15 โลไม่ใช่น้อยๆ
20 โล
หา 20 โล โพดโพ เสียมาเลี้ยงทั้งหมู่บ้านบ่แจ้ อันนี้จะเป็นลูกชิ้นลงไป เดี๋ยวบ่าวหมีก็จะใส่กะทิลงไปอีก มันจะได้เข้มข้นแล้วก็น้ำมันสิแบบเข้มข้นนะพี่น้อง เห็นบ่ เริ่มมีสีสันหน้าตาน่ากินแล้ว นี่กะทิกล่องใหญ่ อันนี้ลิตรหนึ่งคือโลหนึ่งเนาะ กะทิโลหนึ่ง แม่น ทางลาวสิออกเป็นน้ำยาขนมจีนกะทิ ใส่หลายๆ มัน บางที่เนี่ยเขาใส่เอานมข้นหมดเด้ เจ้าเคยเห็นบ่ ข้อยเคยไปเฮ็ด เอาเขาซื้อนมข้นมาให้ว่าซั่น ให้ใส่ พี่น้อง ต่อไปก็สิมีแต่การแต่งานอีกแล้ว บ่าวหมีถืกจองโต ไปเฮ็ดน้ำขนมจีนอีกแล้ว งานดอง เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆ งานดองงานแต่ง ตอนนี้งานขึ้นบ้านใหม่ อันบ้านเฮาก็ขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นบ่
เออ เขาจะกินแล้ว
เริ่มจัดงานแล้วพี่น้อง โควิดอันกะซบเซาลงไปแล้วเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอันงานใหญ่ๆ คืออันงานวัดเนี่ยมันสิมีบ่ พี่น้องจ๋า เริ่มมีสีสันแล้วเด้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ขนมจีนเข้มข้น พอใส่กะทิลงไปหน่อย แต่ถ้าสิให้มันแดงอีหลีคือตอนเฮาปรุงแล้วมันเย็น พอมันเริ่มเย็นแล้วมันสิแดงมันขึ้นหน้าพี่น้อง มันก็สีสันมันสิแจ่มกว่านี้อยู่ เนาะ บางคนสิมักกินใส่อันพริกทอดเพิ่นว่า ขออนุญาตซิมนะจ๊ะ
มาต้มหมูไปช่วยกระลำ
ว้าว พี่น้องจ้า
ส่วนใหญ่มันมาหาลูกช้าง มันจะเป็นลูกช้างเท่าอย่างเงี้ย มันจะผูกแขน
เริ่มน่ากินแล้วพี่น้อง น้ำยาขนมจีนกะทิไก่บ้าน ใช้ลูกชิ้นปลา เสียดายบ่มีตีนไก่กับก้อนเลือดพี่น้องจ๋า ไก่สองตัวเนื้อเน้นๆ นะจ๊ะ แซ่บๆ พี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายข้างนอกอยู่พี่น้อง เตรียมกินแล้ว ปรุงได้จ้า
ย่างเป็ดนิโก
เยี่ยม โอ้ย พี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำยาขนมจีน ลูกชิ้นน่ะมันห่อนแล้ว
ทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ย่างเป็ดนิโก
อาหารหรูหราบ้านเฮาพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ย่างเป็ด อันนี้ก็ขนมจีน
ย่างเป็ดนิโก
เป็ดกับเป็ดของนางเองเลยพี่น้อง เออ เป็ดหลายโพดโพ ออกไปเดินเพ่นพ่านอยู่แถวทางรถเหยียบ
จ้า มันก็ไปเดินแคทวอล์กอยู่ค่ะ รถตำตายค่ะ
คือกันกับพระเจ้ามัน
โอ้ย อันพวกอันหลังสากข้างหลังก็จักเว้ายังแซวแซวอยู่ พี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้า มากินนำกันพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ
ฉันขอบอกนะคะ กินแล้วต้องอยู่ค่ะ ถ้วยบ่ต้องยังบ่ล้างนะคะ ห้ามลุก
เอา
โอ้ ยามใดก็กองละร้อนนะคะ
มาพี่น้องจ๋า สีมันเริ่มขึ้นแล้ว พอมันเย็นมันก็สีมันขึ้นพี่น้อง มันก็สีแดงในบาดนี้ นี่อันนี้บ่ทันได้เย็น มันสีก็มันบ่ค่อยขึ้นปานใดเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ลูกชิ้นปลานี่บ่ได้
โอ้ย นั่งถ่ายกินฉลอนก็หิวแล้วค่ะ ไปตักคน
ไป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  มามามา
ไม่ใช่แต่มาถั่ว
พี่น้องจ๋า มาวันนี้บ่าวหมีก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวขออนุญาตไป หิวแล้วพี่น้อง เที่ยงแล้ว ไปกินก่อน เด็กอันอยู่หลังสากกับกำลังเถียงกันกินอยู่ตอนนี้
นั่งถ่ายร้อนอยู่ค่ะ
ถ่ากิน อันนี้ก็เป็นเสร็จพิธีเรียบร้อย ยังเหลือแต่ย่างเป็ดอำมาลาเพิ่นพี่น้องจ๋า มาถึงบ่าวหมีก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีแม่งบัดสกุลสกุลไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สวัสดีจ้า